ยินดีต้อนรับสู่ลุงพร สองสองคนครับ
ตอนนี้เรามาถึง สวนลุงพรแล้วนะครับ ไม่มีห่วงยางนะฮะ ติดต่อสอบถาม บ้านพักกางเต็นท์ที่นั่ง ชมวิวบ้านพัก ตอนนี้สู่สวนลุงพรนะครับน้ำเยอะ น้ำ เล่นได้เลยนะฮะใสๆ โอ้น้ำประมาณเข่าเลย มันเยอะอยู่ นี่ฮะ อ่านก่อนใช้บริการ สวนลุงพรที่ สวนลุงพร สะพานข้ามเลยนะฮะข้ามลำธาร ตรงกลางตรงเกาะกลาง ที่สวนลุงพรนะครับมีบ้านพักด้วยนะครับ ราคาดูตามหน้าเพจหน้าเว็บกันเลยนะฮะ
มันลงน้ำได้เหรอ อืม
ตอนนี้อยู่ที่สวนลุงพรนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกหกนะครับ หลังจากเมื่อวาน ฝนตกมานะครับ ก็จะมีน้ำปริมาณที่เยอะ ขึ้นมานะครับ สามารถ ลงเล่นน้ำได้สบายนะครับ น้ำระดับประมาณเข่าเลย บางจุดประมาณเข่าเลยว่ายน้ำได้เลย แช่น้ำก็ได้นะน้ำวันนี้น้ำน้ำแรงนะครับ ก็มีคน เข้ามา เล่นน้ำแล้วก็ นั่งแคร่นะครับทานอาหารกัน วันนี้วันที่หนึ่งกันยา ห้า ล้มแล้ว ดีตั้งแต่ให้ลงไม่เสี่ยง จะล้มตรงเนี้ย โคตรแรงเลย ไม่เห็นมันไม่นี่ไง ทำไม ครับตอนนี้ก็เล่นน้ำในลำธารที่สวนลุงพรแล้วนะครับ ก็ ตัวกลับก่อนนะครับ จะมีที่ไหนก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ridetwothailand กันได้นะครับ วันนี้ ridetwothailand กลับกันแล้วนะครับ